วันนี้นะครับจะให้ดูนะครับสำหรับ 1.9 หรือทุกรุ่นนะครับ ที่เปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับ แล้วเกิดปัญหาอืดเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับนี่ครับเขาเรียกตกม้าตายนะครับ ตกม้าตายคืออะไรนะครับ ลูกค้าเนี่ย remap ที่ผมไปทางรถที่ผมไปหลายคันหลายอย่างนั่นแหละแต่เขาไม่เทอร์โบขาดเขาก็เลยไปเปลี่ยนมานะครับ รถที่ remap แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบใหม่เนี่ยนะครับ พวก 1.9 ทุกรุ่นเนี่ย ห้ามใช้อันนี้เลยเมมดูนะครับ ท่อนี่ท่อเข้ากรองอากาศนะครับ แบบเดิมแบบนี้นะครับ ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าโบใหม่พวก remap เนี่ยดูดอากาศแรง ไอ้ท่อเฮียเนี่ย มันดูบีบทำไมครับลมมันเข้ากรองไม่ทันมันบีบปึ๊บปึ๊บนะครับรถเร่งไม่ขึ้นอืดอย่างเฮียนะครับขอโทษคนก่อนหน้านี้ ฝากด้วยใครเปลี่ยนโบ นะครับใครเกิดอาการ remap และรถเร่งไม่ขึ้นใช้ท่อยางเดิมงี้ มึงลงรถมานะครับ แล้วสตาร์ทมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวกูจะให้ดูนะครับเอาใช่ตานี้ นี่มามึงมาใกล้ๆกูดิสัตว์ นี่ดูนี่ลงมือพี่เนี่ยซูมไว้เดี๋ยวดูนะ ตอนเร่งไอ้เหี้ยนี่มันจะบีบลงไปอ้าวเร่ง เห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหม เบาเบา เบา ถอยรอบเบาๆ เบาเบา นะครับ นี่พ่อดับเครื่องเห็นไหม โบที่มึงเปลี่ยนมาใหม่ แม่งชิบหายแน่นอนนะครับ แล้วบางที่ซื้อโบเข้ามาก็บอกว่าน้ำมันรั่วน้ำมันซึมฟันขาว มึงทำอย่างเงี้ยไม่มีลมเข้า โบคุยอะไรก็ไม่เหลือนะครับ ฝากดูด้วย นี่แหละ